หาหากินสูง มันที่เกาะได้อยู่เฮ้ย
ไม่ได้
ฮะเกาะง่ามันที่แหละ ก็ดอกมันก็ลดไปเลย
เอ้ามันอย่าอับที่
หงาบ่
เออ มึงมึงมึง โอ้ยผู้เกาะกับตาดี
คนตาดีช่ำเกาะก็ได้โอ้
คนตา เกาะก็เกาะบ่ถืองาม
ฮะ
ไม่ใช่
มันจะเก็บได้บ่ละจอยเอ้ยมันเก็บบ่ได้เลยนะ
มึงมึง
มาให้เอ็งลองเกาะเบิ่งดีกว่าเฮ้ย
ไม่ใช่
เห็นตกลงมาดอกเดียว
โอ้ มึงมา เด้นะโอ้ยนะ
อืม
ว่างก่อน
อืม ทุกคนมันคือดอกสัง เอาไปซุปอร่อยมาก
เอา มึงมาเกาะแน่ดูผู้ตาดีนะ
อะไร
มาเกาะแน่ผู้ตาดีนะ
ก็ดอกสังเร็ว โอ้อย่าให้เกี่ยวเกาะลงมาใส่หัวกันเด้อ